สิกขาบทที่8ว่า อันหนึ่งภิกษุใด ขัดใจ มีโทสะไม่แช่มชื่น ตามกำจัดคือโจทย์ ภิกษุด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิกอันหามูลมิได้ ด้วยหมายว่า แม้ไฉน เราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้น อันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตาม ไม่ถือเอาก็ตาม เชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม แต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องหามูลไม่ได้ และภิกษุยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษ ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ในหนหลังว่าการทำคืนอาบัติ พระศาสดา ตรัสสั่งให้เป็นหน้าที่ของภิกษุ ผู้จะต้องทำเองก่อน ถ้าไม่ทำจึงเป็นหน้าที่ของภิกษุอื่น จะพึงเตือนเฉพาะตนด้วยเห็นแก่เธอ ถ้ายังดื้อด้าน แม้จะพึงโจทย์ขึ้นในท่ามกลางสงฆ์โดยเห็นแก่พระศาสนา ภิกษุในสิกขาบทนี้ ถือเอาประโยชน์จากพระพุทธานุญาตข้อนั้น และโจทย์ภิกษุอันตนเกลียดชัง อธิกรณ์ในที่นี้ ได้แก่อนุวาทาธิกรณ์ คือฟ้องหากันด้วยเรื่องละเมิดสิกขาบทต้องอาบัติ อธิกรณ์หามูลมิได้นั้น เว้นจากได้เห็นได้ฟังได้รังเกียจ เรื่องที่ได้เห็นเองจัดว่ามีมูล เรื่องมีผู้บอก แต่เชื่อโดยเห็นว่ามีหลักฐานก็จัดว่ามีมูล เว้นจากเห็นจากได้ยิน แต่กิริยาของเธอแสดงพิรุธให้เกิดรังเกียจ ก็จัดว่ามีมูล จำโจทย์นั้น พึงกำหนดรู้ด้วยการเล่าถึงเรื่องที่ทำก็ดี ด้วยระบุอาบัติก็ดี ด้วยการห้ามสังวาสก็ดี ด้วยห้ามสามีจิกรรมก็ดี แต่ชัดพอจะให้เข้าใจว่า ต้องอาบัติปาราชิก ในคัมภีร์วิภังค์ กล่าวการโจทย์ทางวาจาต่อหน้าผู้ต้องโจทย์ ตามธรรมเนียมที่ใช้กันอยู่ในเวลานั้น พระอรรถกถาจารย์ ถือเอาในนี้กระมัง จึงพิจารณาว่าโจทย์ลับหลัง อาบัติยังไม่ถึงที่สุด ข้าพเจ้าเข้าใจว่า โจทย์ด้วยวาจาก็ดี โจทย์ด้วยการเช่นเขียนหนังสือยื่นก็ดี จัดว่าเป็นอันโจทย์เหมือนกัน และการโจทย์นั้นย่อมถึงที่สุด ขณะเมื่อกล่าวหรือยื่นหนังสือต่อเจ้าหน้าที่ เช่น นางเมตติยาภิกษุ ทูลโจทย์ท่านพระธรรมพมัลลบุตรแด่พระศาสดา ในนิทานแห่งสิกขาบทนี้เอง เหตุไฉนจึงเข้าใจอย่างนี้ เพราะโจทย์ด้วยกายก็สมปรารถนาได้ หรือในบัดนี้ ยิ่งเป็นหลักฐานมากกว่าพูดด้วยปาก และเพราะโจทย์ด้วยหมายจะให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ ต้องโจทย์ต่อเจ้าหน้าที่ พูดแก่เจ้าตัวเองก็ตามบอกเล่าแก่ภิกษุอื่นเพื่อจะยังความให้กระชอนก็ตามอย่างนี้แล เรียกว่าโจทย์ลับหลัง ยังไม่ถึงที่สุด ข้อที่จำเลยคือผู้ต้องโจทย์ จะต้องรู้ความนั้น จะพึงต้องการในเวลาวินิจฉัยอธิกรณ์ เป็นองค์แห่งสัมมุขาวินัยต่างหาก อธิกรณ์ไม่มีมูล ภิกษุโจทย์เองก็ดี สั่งให้โจทย์ก็ดีซึ่งภิกษุ ด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิก ต้องสังฆาทิเศษ ภิกษุผู้ว่าต่าง โจทย์ตามประสงค์ของผู้สั่ง ก็ต้องสังฆาทิเศษด้วย อธิกรณ์มีมูลอันเพลา โจทย์ทำให้มั่นเข้า เช่นเป็นแต่เพียงได้รับบอกเล่า แต่โจทย์ว่าได้เห็นเอง เป็นสังฆาทิเศษเหมือนกัน อธิกรณ์มีมูลอันมั่น โจทย์ทำให้เพลาลงเป็นอาบัติอะไรเล่า ในคัมภีร์วิภังค์ท่านว่าเป็นสังฆาทิเศษเหมือนกัน ข้าพเจ้าเข้าใจว่ามีไม่ได้ เพราะภิกษุผู้โจทย์สิ หมายจะให้จำเลยชิบหาย เหตุไฉนจะทำคำของโจทย์ของตนให้เพลาลง อธิกรณ์มีมูล เช่น ได้เห็นจริงๆแต่คลับคล้ายคลับคลาสันนิษฐานลงไม่ถนัด โจทย์ทำให้มั่นเข้า ว่าได้เห็นโดยถนัดเช่นนี้ ท่านว่าเป็นสังฆาทิเศษเหมือนกัน ในคัมภีร์วิภังค์กล่าวว่า จำเลยเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์คือต้องปาราชิกแล้ว แต่โจทย์สำคัญว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ และโจทย์ด้วยอธิกรณ์ที่ตนเข้าใจว่าไม่มีมูล ต้องสังฆาทิเศษเหมือนกัน ท่านวินิจฉัยชอบ ความปฏิญญาว่าเป็นภิกษุแล ควรถือเป็นประมาณ อันหนึ่ง เป็นธรรมเนียมของภิกษุผู้จะโจทย์ภิกษุอื่นต่อหน้า ต้องขอโอกาสต่อภิกษุนั้นก่อน ไม่ทำอย่างนั้นต้องทุกกฎ ท่านจึงยกอาบัตินี้ขึ้นวินิจฉัยด้วยในวิภังค์ ธรรมเนียมนี้ควรใช้ แม้เมื่อโจทย์ในที่ลับหลัง ควรบอกแก่ผู้ที่ตนจะโจทย์ให้รู้ตัว แม้ทนายความในทุกวันนี้ เขาทำอย่างนี้ก็มี จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ตาม เป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ก็ตาม เข้าในว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ โจทย์ตรงตามอาการได้เห็น หรือได้ฟัง หรือรังเกียจสงสัย แม้หากอธิกรณ์นั้นไม่เป็นจริง เช่นได้รับแจ้งความเท็จ ไม่ต้องอาบัติ ในสิกขาบทนี้ ท่านหาได้กล่าวอาบัติเป็นอนุโลมไว้ไม่ ตามอนุโลมโจทย์ด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ น่าจะถุลใจ แต่มีสิกขาบทไว้แผนกหนึ่ง วางโทษเพียงปาจิตตีเท่านั้น ข้อนี้เป็นเหตุอย่างสันนิษฐานว่า อาบัติอนุโลมตั้งขึ้นทีหลัง สิกขาบทที่9ว่า อันหนึ่งภิกษุใด ขัดใจ มีโทสะไม่แช่มชื่น ถือเอาเอกเทศบางแห่ง แห่งอธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่น ให้เป็นเพียงเลสตามกำจัดภิกษุ ด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิก ด้วยหมายว่า แม้ไฉน เราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้น อันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตาม ไม่ถือเอาก็ตาม ในวงเล็บ คือเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม แต่ที่ก่อนนั้นเป็นเรื่องอื่น เอกเทศบางแห่ง เธอถือเอาพอเป็นเลส และภิกษุ ย่อมยันอิงโทสะ เป็นสังฆาทิเศษ อธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นนั้น เป็นเรื่องของผู้อื่นก็มี เป็นเรื่องของจำเลยเองก็มี ถือเอาเลสแห่งอธิกรณ์เป็นเรื่องของผู้อื่นนั้น เช่น ได้เห็นคนผิวขาวหรือคล้ำ มีรูปร่างสูงหรือต่ำเช่นจำเลย ทำการเช่น จะนำมาโจทย์ได้ ภิกษุอ้างการที่ได้เห็นนั้นว่า ได้เห็นคนมีผิวอย่างนั้นก็ดูว่ามีสันนิษฐานอย่างนั้นก็ดี ทำอย่างนั้นๆคลับคล้ายคลับคลา แต่เข้าใจว่าจำเลย และโจทย์ด้วยได้เห็นและสงสัย อีกอย่างหนึ่งเช่น เจ้าของเรื่องมีชื่อเหมือนกันเข้า ได้ฟังคำบอกเล่าว่า คนชื่อเดียวกับจำเลยทำอย่างนั้นอย่างนั้น เก็บมาโจทย์จำเลย ด้วยได้ฟังและสงสัย ถือเอาเลสแห่งอธิกรณ์เป็นเรื่องของจำเลยเองนั้น เช่นรู้ว่า จำเลยประพฤติล่วงสิกขาบทบางข้อแต่ไม่ถึงปาราชิก โจทย์ให้แรงถึงปาราชิก ความนอกจากนี้เหมือนในสิกขาบทก่อน สิกขาบทที่10ว่า อันหนึ่งภิกษุใด ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียง หรือถือเอาอธิกรณ์ในวงเล็บคือเรื่อง อันเป็นเหตุแตกกัน ยกย่อมยันอยู่ ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านอย่าได้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียง หรืออย่าได้ถือเอาอธิกรณ์อันเป็นเหตุแตกกันยกย่องยันอยู่ ขอท่านจงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์ เพราะว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกัน ไม่มีวาทกัน มีอุเทศเดียวกัน ในวงเล็บ คือฟังพระปาติโมกข์ร่วมกัน ย่อมอยู่ผาสุก และภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ยังยกย่องยันอยู่ อย่างนั้นเทียว ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาสคือประกาศห้าม กว่าจะครบ3จบ เพื่อให้สละกรรมนั้นเสีย หากเธอถูกสวดสมนุภาส กว่าจะครบ3จบอยู่ สละกรรมนั้นเสีย สละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี หากเธอไม่สละเสีย เป็นสังฆาทิเศษ สงฆ์ในที่นี้หมายเอาภิกษุทั้งหมู่ ความว่า พร้อมเพรียงนั้นคือมีสังวาสเสมอกัน อยู่ในสีมาเดียวกัน คำว่าตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงนั้น คือขวนขวายเพื่อจะให้แตกเป็นก๊ก จนถึงมีสังวาสต่าง คือไม่ร่วมอุโบสถสังฆกรรม อธิกรณ์เป็นเหตุแตกกันนั้นคือเถียงกันว่า นั่นธรรมนั่นไม่ใช่ธรรม นั่นวินัย นั่นไม่ใช่วินัยเป็นต้น ข้อนี้พึงเห็นตัวอย่างในเรื่องพระเทวทัตผู้ขวนขวายเพื่อแยกออกจากสำนักพระศาสดา และตั้งสำนักใหม่ เป็นหน้าที่ของภิกษุผู้รู้เรื่อง จะพึงห้ามปราม รู้แล้วไม่ว่า ต้องทุกกฎ ถ้าว่าแล้วไม่ฟัง พึงฉุดตัวมาท่ามกลางสงฆ์ ว่ากล่าวอีก3 ครั้ง ถ้ายังขืนอยู่ พึงสวดสมนุภาสคือประกาศห้าม ด้วยอาณัติของสงฆ์ด้วยยติจตุถกรรม ฝ่ายภิกษุผู้เป็นตัวการ เมื่อได้รับห้ามสละเสียได้ในคราวแรกๆ จัดว่าเป็นดี ถ้าไม่สละ ต้องทุกกฎทุกคราวจนจบยติ คือคำพเดียงสงฆ์ จบอนุสาวนา คือคำหารือและตกลงของสงฆ์2 คราวข้างต้น ต้องถุลใจ จบอนุสาวนาคราวที่3อันเป็นหนสุดท้าย ต้องสังฆาทิเศษ เมื่ออาบัติถึงที่สุดแล้ว อาบัติในบุพประโยคย่อมระงับ ในการเป็นธรรม คือ ทำถูกตามคลองธรรมและแบบแผน เข้าใจถูกก็ดีแคลงอยู่ก็ดี เข้าใจผิดก็ดีไม่สละเป็นสังฆาทิเศษเหมือนกัน เหตุนั้น อาบัติในสิกขาบทนี้จึงเป็นอจิตกะ ในกรรมไม่เป็นธรรมท่านว่าเป็นทุกกฎ ข้อนี้พึงเห็นในกรรมอันทำผิดแบบแผน แต่ความมุ่งหมายถูกตามคลองธรรม สิกขาบทที่ 11 ว่า อันหนึ่ง มีภิกษุผู้ประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุนั้นแล หนึ่งรูปบ้างสองรูปบ้าง สามรูปบ้าง เธอทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า ขอท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อภิกษุนั่น ภิกษุนั่น กล่าวถูกธรรมด้วย ภิกษุนั่น กล่าวถูกวินัยด้วย ภิกษุนั่นถือเอาความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้ากล่าวด้วย เธอรู้ ใจ ของพวกข้าพเจ้าแล้ว คำที่เธอกล่าวนั้นย่อมควรคือถูกใจ แม้แก่พวกข้าพเจ้า ภิกษุเหล่านั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย อย่าได้กล่าวอย่างนั้น ภิกษุนั่น หาใช่ผู้กล่าวถูกธรรมไม่ด้วย ภิกษุนั่น หาใช่ผู้กล่าวถูกวินัยไม่ด้วย ด้วยทำลายสงฆ์ จะได้เห็นชอบแม้แก่พวกท่าน ขอใจของพวกท่านจงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์ เพราะว่า สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกัน มีอุเทศเดียวกัน ย่อมอยู่ผาสุข และภิกษุเหล่านั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ยังยกย่องอย่างนั้นเทียว ภิกษุเหล่านั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมานุภาส กว่าจะครบสามจบ เพื่อให้สละกรรมนั้นเสีย หากเธอทั้งหลายถูกสวดสมานุภาสกว่าจะครบสามจบอยู่ สละกรรมนั้นเสีย สละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี หากเธอทั้งหลายไม่สละเสีย เป็นสังฆาทิเศษ บาลีแห่งสิกขาบทนี้ปรากฏว่า มีตกหล่นและคลาดเคลื่อนบางแห่ง เช่นคำว่า เธอรู้ของพวกข้าพเจ้า เพ่งความพอใจและความชอบใจนั้น หรือตกบทอะไรสักอย่างเช่นจิต หรืออัชฌาสัย ในที่นี้ ได้ลงบทว่าใจไว้แทน เพื่อหมายความตลอดถึงความพอใจและความชอบใจ อีกแห่งหนึ่งคำว่า ขอของพวกท่าน จงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์ ตามรูปนี้ตกอะไรสักบทหนึ่ง ซึ่งเป็นเอกวจนะ คือเป็นของสิ่งเดียว ที่ลงไว้ในที่นี้ว่าใจเหมือนกัน แต่เทียบภาคเช่นนี้ ในสิกขาบทก่อน ต้องถือว่าบทคลาดเคลื่อน ความควรจะว่าขอพวกท่านทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์ อธิบายในสิกขาบทนี้ พึงรู้โดยในอันกล่าวแล้วในสิกขาบทก่อน มีข้อแปลกแต่เพียงว่า สงฆ์สวดสมนุภาพภิกษุเหล่านั้น คราวละ2 รูป3 รูปได้ ห้ามไม่ให้สวดสมนุภาพในคราวเดียว ยิ่งกว่านั้น มีอธิบายว่า ภิกษุตั้งแต่สี่รูปจัดว่าเป็นสงฆ์เหมือนกัน สงฆ์ฝ่ายหนึ่งจะทำกรรมแก่สงฆ์อีกฝ่ายหนึ่ง ผิดแผนพระวินัย สิกขาบทที่12ว่า อันหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนว่ายาก อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่ ถูกทางธรรม ในสิกขาบททั้งหลายอันเนื่องในอุเทศคือพระปาติโมกข์ ทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่ากล่าวไม่ได้ ด้วยกล่าวโต้ว่า พวกท่านอย่าได้กล่าวอะไรอะไรต่อเรา เป็นคำดีก็ตามเป็นคำชั่วก็ตาม แม้เราก็จักไม่กล่าวอะไรอะไรต่อพวกท่านเหมือนกัน เป็นคำดีก็ตามเป็นคำชั่วก็ตาม ขอพวกท่านจงเว้นจากการว่ากล่าวเราเสีย ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านอย่าได้ทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่าไม่ได้ ขอท่านจงทำตนให้เป็นผู้อันเขาว่าได้แล แม้ท่านก็จงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรม แม้ภิกษุทั้งหลายก็จักว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรม เพราะว่า บริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้ คือด้วยว่ากล่าวซึ่งกันและกัน ด้วยเตือนกันและกัน ให้ออกจากอาบัติ และภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียว ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาส กว่าจะครบ3จบเพื่อให้สละกรรมนั้นเสีย หากเธอถูกสวดสมนุภาสกว่าจะครบ3จบอยู่ สละกรรมนั้นเสีย สละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี หากเธอไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเศษ สิกขาบทที่13ว่า อันหนึ่ง ภิกษุเข้าไปอาศัยบ้านก็ดีนิคมก็ดีแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เป็นผู้ประทุษร้ายสกุล มีความประพฤติเลวทราม ความประพฤติเลวทรามของเธอ เขาได้เห็นอยู่ด้วย เขาได้ยินอยู่ด้วย และสกุลทั้งหลายอันเธอประทุษร้ายแล้ว เขาได้เห็นอยู่ด้วย เขาได้ยินอยู่ด้วย ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านเป็นผู้ประทุษร้ายสกุล มีความประพฤติเลวทราม ความประพฤติเลวทรามของท่าน เขาได้เห็นอยู่ด้วย เขาได้ยินอยู่ด้วย และสกุลทั้งหลาย อันท่านประทุษร้ายแล้ว เขาได้เห็นอยู่ด้วย เขาได้ยินอยู่ด้วย ท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ ท่านอย่าอยู่ในที่นี้ในวงเล็บอีก และภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ว่าภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่า พวกภิกษุ ถึงความพอใจด้วย ถึงความขัดเคืองด้วย ถึงความหลงด้วย ถึงความกลัวด้วย ย่อมขับภิกษุบางรูป ย่อมไม่ขับภิกษุบางรูป เพราะอาบัติเช่นเดียวกัน ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย หาได้ถึงความพอใจไม่ หาได้ถึงความขัดเคืองไม่ หาได้ถึงความหลงไม่ หาได้ถึงความกลัวไม่ ท่านเองแล เป็นผู้ประทุษร้ายสกุล มีความประพฤติเลวทราม และอื่นๆท่านอย่าอยู่ในที่นี้ในวงเล็บอีก และภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียว ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาส กว่าจะครบ3จบ เพื่อให้สละกรรมนั้นเสีย หากเธอถูกสวดสมนุภาสกว่าจะครบ3จบอยู่ สละกรรมนั้นเสีย สละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี หากเธอไม่สละเสีย เป็นสังฆาทิเศษ คำว่าประทุษร้ายสกุล เป็นโวหารอย่างหนึ่ง ใช้อยู่ในหมู่ภิกษุ ไม่ได้หมายความว่า โกรธขึงจองล้างจองผลาญ ทำร้ายร่างกาย หรือทำให้เสียทรัพย์ หมายความว่า เป็นผู้ประจบเขาด้วยกิริยาทำตนอย่างคฤหัสถ์ ยอมตนให้เขาใช้สอย หรือด้วยอาการเอาเปรียบ โดยเชิงให้สิ่งของเล็กน้อยด้วยหวังได้มาก ทำอย่างนี้เรียกว่าประทุษร้ายสกุล เพราะทำให้เขาเสียศรัทธาเลื่อมใส อันเป็นมูลแห่งกุศลสมบัติ จริงอยู่ ภิกษุทำเช่นนั้น แม้หากถูกใจของเขาบางเหล่า แต่เขาคงไม่นับถือโดยฐานะเป็นพระ คงคบโดยฐานะเป็นเพื่อนชั้นเลว คำว่ามีความประพฤติเลวทรามนั้น คือประพฤตินอกทางของสมณะ เป็นต้นว่า ประพฤติสุงสิงกับหญิงสาวในสกุล เล่นการพนัน เล่นซุกซนต่างๆเล่นตลกขนองร้องรำทำเพลง ภิกษุเช่นนี้ มีพระพุทธานุญาตไว้ให้สงฆ์ลงโทษ ทำปัพพาชนียกรรม ขับเสียจากอาวาส ภิกษุผู้นั้นต้องปัพพาชนียกรรมอย่างนี้ ควรจะรู้สึกโทษตัว ประพฤติกลับตัวเสียใหม่ เพื่อสงฆ์จะได้งดโทษ แต่ภิกษุในสิกขาบทนี้ กลับว่าติเตียนภิกษุอื่นว่า ลุอำนาจแก่อคติสี่ ที่ทรงอนุญาตให้สงฆ์ว่ากล่าว ตลอดถึงสวดสมนุภาพประกาศห้าม ถ้าไม่ฟังต้องสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษ13สิกขาบทนี้9สิกขาบทข้างต้น ให้ต้องอาบัติแต่แรกทำ เรียก ปฐมาปฏิกะ4สิกขาบทข้างปลาย ให้ต้องอาบัติ ต่อเมื่อสงฆ์สวดประกาศห้ามครบ3ครั้ง เรียกยาวตติกะ ภิกษุล่วงสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งแล้ว ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นธรรมเนียมของภิกษุผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ จะแจ้งความนั้นแก่สงฆ์ อย่างต่ำเพียงจตุวรรคคือ4รูป และขอประพฤติวัตรชื่อมานัต เมื่อสงฆ์สวดอนุญาตให้แล้ว พึงประพฤติมานัตนั้นให้ถูกระเบียบ6ราตรี เสร็จแล้วจึงมาขออภานต่อสงฆ์เฉพาะวีสติวรรค คือ20รูปอย่างเดียว สงฆ์สวดอภานระงับอาบัติสังฆาทิเศษนั้นแล้ว จึงกลับเป็นผู้บริสุทธิ์ตามเดิม แต่ถ้าภิกษุผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษนั้นปิดเสีย ไม่บอกแก่ภิกษุด้วยกัน ปล่อยให้วันล่วงไปเท่าใด ต้องประพฤติวัดชื่อว่าปริวาสแถมก่อนสิ้นวันเท่านั้น เสร็จแล้วจึงประพฤติวัดชื่อว่ามานัตนั้นต่อไปตามธรรมเนียม ภิกษุต้องอาบัติแล้ว แน่ใจว่าต้อง คิดจะปิด ไม่บอกภิกษุอื่น ให้ล่วงวันไปดังนี้ เป็นอันปิด ถ้าไม่คิดจะปิด แต่มีเหตุขัดข้องที่จะบอกไม่ได้ คือถูกสงฆ์ลงโทษด้วยอุเปคณียกรรม ไม่มีใครคบด้วย หรือมีอันตรายเช่น ทางที่จะไปมีสัตว์ร้าย ไปกลางคืนไม่ได้ หรือน้ำท่วมไม่มีเรือจะไป ขัดข้องเช่นนี้ ถึงข้ามวันไปไม่เป็นอันปิด แต่เมื่อรู้ว่าพ้นเหตุขัดข้องเหล่านั้นแล้ว พอจะบอกได้ต้องรีบบอก อาบัติสังฆาทิเศษนี้ เป็นอาบัติหนักในฝ่ายอาบัติที่จะแก้ตัวได้ จึงเรียกว่าครุกาบัติ มีเรื่องหยาบคายอยู่มาก จึงเรียก ทุตถุลลาบัติ ภิกษุผู้ต้อง จะพ้นได้ด้วยอยู่กรรม จึงเรียกว่า วุฒานคามินี สิกขาบทสังฆาทิเศษ จบ